ສະບາຍດີທຸກຄົນ ດຽວสิพามาเบิ่งอ่าเฮือนของนายพลวังปาวแต่กี้เนาะ อันนี้เป็นทางนอก เดี๋ยวสิพาเข้าไปเบิ่งทางในเด้อ อันนี้แม่นเดินบ้านเพิ่น
ไปเบิ่งบรรยากาศทางด้านในเลยเนาะ
อันนี้แม่นทางด้านในของเฮือนนายพลวังปาว
มีเคาน์เตอร์พนักงาน
อันนี้แม่นหยังอันนี้ แม่นระเบิดอ่ะ
อันนี้เป็นอย่างโมแน่ใจ อันอันใส่ปืน
สมัยสงครามเนาะ ลูกปืนใหญ่บ่
ปืนใส่ข้างในบ้างลูกปืน ร้อยห้า
อ๋อบางลูกปืน
บ้างลูกปืน
เดี๋ยวพากันไปเบิ่งชั้นสองของเฮือนนายพลวังปาวนำกันเนาะ
แม่นบอกโอ้สภาพดีดีแฮงเลยแบบ อยู่อยู่ได้อยู่ได้ทุกอย่างห้องน้ำห้องใน
มีหลายชั้นอยู่เด้เนาะ มีชั้นเทิงอีกชั้นสาม อันนี้เป็นดาดฟ้าของชั้นที่สองตัวนี้ ใครเข้ามาเบิ่งก็กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อ อันนี้เป็นตัวเมืองล่องแจง เฮือนของนายพลวังปาวตั้งอยู่ตัวเมืองล่องแจง ขึ้นเทิงก่อนเนาะ แปะเอาเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเบิ่ง อันนี้เป็นห้องนอนแต่ละห้อง แต่ว่าเฮาเข้าทางในบ่ได้เนาะเพราะว่าเพิ่นใส่กระแจเมียนอยู่ เดี๋ยวสิพาขึ้นไปเบิ่งชั้นสามนำกันเลยเนาะ
ผู้ประวัติเลยมีผู้ประวัติบอกเล่าให้ฟังประวัติ
เฮือนเราทางนอกเราจะใส่เป็นหินเบิด อันนี้เป็นดาดฟ้า อ๋อ เวลาโยนมาจะเอาโยนมาจอดอยู่นี่เนาะ
อ๋อ เมียเราเจ็ดคนอยู่นี่
อันนี้เป็นดาดฟ้าที่โยนสามารถมาจอดได้
ยนต์เฉพาะเรา
ดาดฟ้าของเฮือนนายพลวังปาว อันนี้เป็นบรรยากาศทางด้านหลัง เป็นมุมเบิ่งจากดาดฟ้าเทิงลง อันนี้ก็เป็นเฮือนเราหมด
ตึง
เป็นเฮือนเป็นสวนของเรา
ต่อให้ปีนต้นงิ้ว
ผาตัวนั้นแม่นถ้าเราขึ้นไปเราสามารถเบิ่งเห็นวิวของเมืองล่องแจ้ง ที่สวยงาม
ปลดปล่อยแล้วเราก็อยู่นี่บ่ได้เลยเราก็ไป สุดแต่ว่าเอาเงินมาลงนี่แล้วขึ้นไป ลงจากเงินนี่ไปบ่ได้ ปลดปล่อยเนาะแม่
โอ้คักเนาะนี่เนาะจะถึงเนาะ
เขาเขา เข้ามาบ่ได้หรอ
งามงามสันเทิง
เข้าบ่ได้เลย เนี่ย หลายเด้
ตัวนี้เป็นวิวจากด้านหน้าของดาดฟ้าเฮือนนายพลวังปาว อยู่เมืองล่องแจ้ง โอเค